มาเตือนภัยกันหน่อยคุณผู้ชมในพื้นที่ท่องเที่ยวซะด้วยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งออกมาโพสต์เตือนภัยเลยนะคะบอกว่าโดนลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาตีเนียนกินฟรีผู้ก่อเหตุมากันสามคนนะคะเป็น
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ชาวต่างชาตินะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้นะคะหน้าร้านอาหารในแบบแบบชื่อดังเลยล่ะในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่มากันสามคนนี้นะคะแต่งตัวเหมือนๆกันด้วยนะ
อา ครับ เป็นร้านอาหารเหนือเนาะ
อ่าใช
ใช่
อ้
นะ
อ
ร้านดังอะร้านเนี้ย
ค่ะเป็นอาหารพื้นเมืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อา
คะเออ คราวนี้เขาตีเนียนเข้ามาแบบคือตอนแรกมากินอาหารเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกไปแบบเหมือนยืนสูบบุหรี่หน้าร้านอาศัยจังหวะพนักงานเจ้าของร้านเผลอๆนะคะก็เดินหนีไปไม่จ่ายค่าอาหารเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะช่วงเกือบสามทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าของร้านเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.ช้างเผือกพร้อมกับโพสต์เตือนภัยแบบนี้เจ้าของร้านค่ะชื่อว่านางสาวพิราพรนะคะอายุสามสิบเอ็ดปีคาดว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวจีนค่ะวันเกิดเหตุถือเบียร์มานะถือเบียร์มาโซจูซื้อเข้ามาเนี่ยถือเข้ามาแล้วก็มาใช้บริการกันพนักงานขอคิดค่าเปิดขวดหนึ่งร้อยบาททั้งหมดปฏิเสธค่ะบอกว่าถ้าเสียค่าเปิดก็ไม่ดื่มก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะจากนั้นสั่งอาหารมาเจ็ดรายการมีอะไรบ้างคะ
มีลาบหมู มีน้ำพริกน้ำปู มีผัดเซี่ยงดาใส่ไข่ แล้วก็มีแกงหน่อไม้
อุ๊ยของอร่อยทั้ง
อ๋อน่าลำเนาะ
เมนูแบบว่าของกินบ้านเฮาอะ
ค่ะของกินบ้านเฮา
เป็นเมนู
เออ
ปะ
signature ของทางร้านเลยอย่างนี้นะ
แล้วปรากฏว่าตอนแรกคือคุยกันว่าถ้าเกิดจะเปิดเครื่องดื่มที่เอามาเองเนี่ยต้องเสียค่าเปิดปรากฏตอนแรกบอกจะไม่ดื่มแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังแอบดื่มเบียร์อยู่ดี
อ่าที่ได้รู้เพราะว่าทิ้งกระป๋องไว้ใต้โต๊ะอะค่ะ
เออ อ่ะกินไปเป็นชั่วโมงแล้วเริ่มแบบว่าอิ่มละ
อ่าใช่
อิ่มแล้วยังไง ขอไปสูบบุหรี่หน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ทยอยทยอยเดินเดินกันออกไป แล้วพอพอได้จังหวะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พากันวิ่งหนี
ก็เอาโซจูเข้ามาอีกหนึ่งขวดทางร้านก็เลยบอกว่าเราเอาคนข้าง
อืม
โอ้
นอกเข้ามาไม่ได้นะถ้าเอาเข้ามาจะเสียค่าเปิด
คือพอถึงเวลาพนักงานเขาก็มัวแต่ดูแลโต๊ะอื่นๆด้วยเนาะ
หันมา
ค่ะ
อ่ะ
อีกที อ้าว โต๊ะนี้หายไปหมดแล้ว
หายหมดเลย
นะคะ
ค่ะ
ฮะฟังเสียงครับ
เป็นว่าแบบเขาออกไปสูบบุหรี่แล้วก็รอเพื่อนอีกคนออกมาพร้อมกัน แล้วเขาก็วิ่งเลยค่ะ วิ่งเหมือนที่เห็นในคลิปเลยใช่ ดูจากลักษณะท่าทางไม่แน่ใจค่ะว่าเขาตั้งใจไหมแต่แต่ก็วิ่งนะคะ ใช่แต่ว่าก็ดูไม่ได้ไม่ได้เมาไม่ได้อะไรค่ะมูลค่าไม่ได้มากแต่ว่ามันถ้ามันไปทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็น่าจะแย่ค่ะสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้
ค่าอาหารน่ะที่สั่งมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้รวมๆกันเจ็ดร้อยบาทถือว่าไม่
นี่นะฮะ
ค่ะ
แพงนะเพราะว่า
ค่ะ
กับข้าวตั้ง
สั่งหลายอย่างนะ
กับข้าวตั้ง สามสี่อย่าง สี่อย่างห้าอย่างเออ
โอ้ค่ะค่ะค่ะอ่ะแต่ถึงแม้แม้จะราคาไม่ได้แพงมากเจ้าของร้านบอกว่าแต่ก็ไม่ควรมาชักดาบกันแบบนี้นะคะแล้วก็อยากจะเตือนพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารระมัดระวังกันด้วยเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีไม่ควรมาถูกหลอกซ้ำเติมแบบนี้ด้วยการถูกหลอกกินฟรีค่ะ
กับ อืม นี่นะฮะ ก็ชาวต่างชาติเยอะเหมือนกันนะครับ ที่เชียงใหม่นะนะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็อาจจะนึกถึงว่าเออเป็นชาวจีนหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่า แต่ว่าบางคนก็บอกว่า คือพอเขาติดโซจูมาด้วยเนี่ย
ค่ะ
อ่าเกาหลีเหรอ
ไม่รู้ อ่า ก็ต้องลองพิจารณากันดูนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ